หนึ่งสามโล
โอ้ยลูกห้าโลขึ้นไปสิ
โอ้ยตายแล้วเนี่ยแตก
เออห้าหกโลนู่นสมบูรณ์แบบนี้
กิ่ง
ร้อยพวงแปดลูก
โอ้
เออ
กิ่งก็ต้องดึงนี่
เนี่ยกิ่งนี้พวง
อืม
โอ้ย
ห้าลูกตาย
ตาย
อืม
โอ้โหพวงไม่รู้ห้าลูก
โอ้ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามของอ่าวใหญ่นะ เราอยู่กับท่าน อดีตผู้ใหญ่ปัจจุบันนี้เป็นสมาชิก
นี่สมาธิ
องค์การบริหารส่วนตำบล
นะ
อ่าวใหญ่ใช่ไหมคะ
ครับ
เออตำบลแหลมย่า
อ่าแนะนำชื่อตัวเองสักนิดนึงท่านผู้ชมยังไม่รู้จักเลย
บ้านแหลมย่าเนาะ
<laughs> ชื่ออะไรคะ
เออชื่อบุญเพ็ญทองโชติครับ
ค่ะอยู่ที่เป็นสมาชิกอบต
บ้าน นะสมาชิกอบตหมู่สามอ่าวใหญ่
เออ ค่ะนี่พามาเที่ยวสวนวันนี้แล้วเห็นบอกว่าปลูกทุเรียนต้นเล็กใหม่เพิ่ม
ครับ
อีก
ร้อยต้นนะ
นี่ <laughs> นี่เรามาอยู่แต่กับเศรษฐี
เออ เสียเสีย เออ
จังหวัดตราดกันเลยนะเนี่ยผู้จัดการนคร ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแต่บรรยากาศดีมากสวนเนี้ยแล้วใบสวย
ดินดีมาก
ดูแลดีอ่ะ อืม
ถอนหญ้าไปเลยเจอแต่ไส้เดือนทั้งนั้นแหละโอ้
เหรอเออ
เออ
โห
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ
ความสมบูรณ์
มันจะไปพรวนดินให้เรา
ถึงถึงไม่เจ็บไม่ป่วยนี่ไง
อืมใช้
เออ
เพราะความสมบูรณ์ของดิน
อินทรีย์
ค่ะ
พอจะไม่เน้นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเกษตรปุ๋ยเคมี
เคมี
ค่ะ
อันตรายต่อโตต่อคนทำด้วย
ใช้อยู่แต่ใช้น้อยมาก
โอ้เขาเรียกว่าเสริมเสริมไปในบางส่วนใช่ไหมคะ
เออ อ่า
อืม
นิดหน่อย
นี่เดี๋ยวเราจะได้มาแสดงความยินดี
ปีปีใช้เคมีสูตรสิบห้าแค่ห้าลูกอ่ะโอ
อืม้แค่ห้าลูก
อืม
น้อยมากมันก็
แล้วก็วันนี้ได้พามาเที่ยวสวนบอกท่านผู้ชมสักนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้มาเปิดตัว
อ่า
ว่าที่ประธานส่งเสริมโครงการเกษตรอินทรีย์ในเขตของตำบลอ่าวใหญ่นะโดยท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล
ครับ
อดีตผู้ใหญ่
นะ อดีตผู้ใหญ่ด้วย <laughs> นะเพราะฉะนั้นก็แสดงความยินดีล่วงหน้า
อ่าแล้วปะ
วันที่เท่าไหร่นะคะบอกพี่น้องเราสักนิดนึง
วันที่สิบสี่เจอกันครับ
สิบสี่สิงหาคมพบกันโอ้ปรบมืองั้นขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวพบกัน ง่ายจะตาย ไอ้แค่รักษาลาชมพูแล้วก็ท็อป รักษาทีเดียวก็หายได้แห้งได้เออ
ครั้งเดียวเอง
รัดเนื้อออกมาแล้ว
ทาทีเดียว
เออดี
เจ๊เมาก็แห้งแล้ว
เนี่ยเนี่ยว่าว่าของเก่าเนี่ยที่พ่อทำไว้เองก่อน
จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
ก่อนที่ได้นี่มา
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ดูดลาออกมากันเป็นแบบว่าเป็นว่าเล่นเลยกันพร
เนี่ย
เย็บกัน
ตัวเนี้ยคืออันเนี้ยมันไม่ผล
เย็บ ลาแล้วแห้ง
เนี่ยเนี่ยขอบขอบอยู่
นะคือมัน ดูดอ่า
มั่นใจได้มั่นใจได้ผลิตภัณฑ์สูตรสยามธุรกิจของเรา
ดูดของเสียออกมา จะเป็นลักษณะนี้
โอ้เยี่ยมเลย
มันจะดูดหมดเลยนะถ้ามันมีมอดมีอะไร
มันจะรวย
ใช่
ข้างในมันจะดึง
ใจก่อนรวยก่อน
มันจะหนี
มันจะดึงออกมาเลยอ่ะ
มอดพวกมอดพวกอะไรมันก็หนี
เออ ดึงออกมาเลย
แล้วแต่ลาตรงนู้นตอนเหลืองหมอดไป
เออ
หาไปหมดตีนึงเลยต้นเหลืองทั้งต้นไม่น่าตาย
เออ เยี่ยมเลย
หาย
มั่นใจแล้วที่สำคัญเนี่ยดอกออกแล้วด้วยใช่ไหมส่วนเนี้ย
เออ หาแค่ครั้งเดียวเองอ่ะ
พ่อผู้ใหญ่บอกพี่น้องเรานิดนึง
รวย
มั่นใจได้ว่าที่เอเย่น โอ้ ทางนี้อ่าวใหญ่เนาะได้ขึ้นชื่อว่ามันออกเร็วอยู่แล้ว
เอาใหญ่
อืม
แต่มันจะเร็วกว่านั้นอีก
ทุเรียนจะขายจะขายได้เร็วกว่าคือตัดแต่แหลมศอกมาตำบลใหญ่จะขายก่อนเขาแล้วเขาก็ไล่ไปตำบลหัวหนองขาวเขาตัดไล่ไปเรื่อยไปนู่นจากแหลมศอกมาถึงจะมาถึงนี่
นานไง อ๋อ อันนี้ก็เป็นรุ่นแรกเลยเลยราคาก็เปิดมาที่เกือบสองร้อยมั้งปีปีหนึ่งอ่ะ
ประมาณ
เออปีที่แล้วร้อยหก
ร้อยห
โอ้โ
ที่เหมาได้ร้อยหก
กโอ้ยทันนี่เนาะ
ห
หลวงพ่อได้ร้อยห้า
เหมือนช่วงโควิดอะทันร้อยหกสิบ
เออ เลยเนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศของสวนนี้สวยมากๆเลยสมบูรณ์มากอันนี้ทุเรียนกี่ปีอะคะ
แปดปี
แปดปี
แปดปีอืมแล้วดูแลเองเลย
นี่อะไร
ไม่ต้องมีลูกน้อง
มีคนหนึ่ง
แข็งแรง <laughs> อ๋อ
เนี่ยฉีดยาเลยน้องฉีดยา ฉีดไม่ไหวแล้วมีน้องฉีดยา
ค่ะ
ตัดหญ้าหนูน้องงานหนักอยู่คุณน้อง
นี่ไง เออ
ผู้กำกับ
อ๋อ
ผู้กำกับ
<laughs> ดีจัง
เออ
เออเนี่ยบรรยากาศแบบปิดถนนเลยเนาะใครเข้ามาใครก็เห็นหมดแหละเดี๋ยวผู้จัดการสุภพัฒน์สนับสนุนป้ายไวนิวมาติด
เอาแล้วเจ็ดยาวจากนี้ไปนู้ นนะ อืม
เปิดตัวหน่อยเปิดตัวหน่อยไปหน้าร้านเลย
อ่าโอเคเอาเอาแบบนี้นะ
จ้า
เดี๋ยวจะ
หมุนเวียนไงหมุนเวียนหมุนเวียนนอกจากจะใช้เอง
บริการเพราะฉะนั้น เดี๋ยวแต่ว่าของเราอะที่เอาไปรักษาน่ะของคนที่เจอปัญหาใบแก้วไม่ว่าจะเป็นลำไยเป็นทุเรียนก็ ใช้การเป็นได้ เดี๋ยวเผลอๆไอ้นี่ด้วยเดี๋ยว ออกเร็วแบบนี้เนาะโปรโปรโมทไปแล้วปกติลงมารับซื้อหรือว่าเราตัดไปขายเอง
ลงมารับซื้อ
อืม
โอ้ดีไม่ได้
แต่